ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากเหล่าบรรดานักช็อปนักชิมนะคะในโซนพระราม 9 แล้วก็ใกล้เคียงสำหรับงาน Good Food Good Mood นะคะที่จัดโดยมาดามไหมจีรนันท์ผู้บริหาร MAI Organize นะคะที่ได้ขนเมนูอาหารของกินของใช้จากเหล่าพ่อค้าแม่ค้าคนดังนะคะมาร่วมออกบูธไม่ว่าจะเป็นคุณจุ๊บแจงนะคะกับร้านลูกชิ้นปิ้งสูตรเด็ด คุณแอมพีรวัตรนะคะกับเมนูสุขภาพ คุณหลินนุสลานะคะกับบูธความสวยความงามและอีกมากมายณชั้น B นะคะลาน A to Z เซ็นทรัลพระราม 9 ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 16 เมษายนนี้นั่นเองค่ะ
มาขายค่ะวันนี้มาขายลูกชิ้นค่ะ ก็มาเอาใจนะคะ คนย่านพระราม 9ค่ะ จะบอกว่ามีของอร่อยเยอะเลยนะคะ นอกจากร้านจุ๊บนะคะ แม่ชวงยกนิ้วแล้ว ยังมีลูกชิ้นค่ะ แล้วก็มียำลูกชิ้นที่แซ่บค่ะ ส่วนน้องแอม
ครับผม
เป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับการออกบูธขายของยังไงคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะฮะ ไม่ได้มานะพอดีแบบได้อาศัยบารมีพี่ๆมา
ใช่
แล้ววันนี้เราก็เลยเอาของดีมาให้ชาวพระรามเก้าได้ทานกันนะครับ ก็ผมก็ทำเป็นขนมปังคลีนทำจากถั่วขาวครับผมคนแพ้แป้งแพ้กลูเตนก็ทานได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีน้ำขิงช็อต
ค่ะ น้ำขิงช็อตบอกเลยอร่อยมากค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าทานแล้วพี่หลินคะ
พี่หลินครับ
พี่หลิน
ทุกคนนะออกอาหารกันหมด เราก็ต้องหาอะไรที่แปลกๆแปลกไหมออกขายครีมขายความงาม
ขายความสวย
ขายความสวย
เพราะเราสวยอยู่แล้ว
ถูกค่ะ เราจะได้สวยๆขึ้นไป เรามาแจกความสวยให้กับคนแถวพระราม 9ก็วันนี้นะคะหลินก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเหมือนกับครีมเซรั่มกันแดดนะคะ ภายใต้แบรนด์เอลินค่ะ
ใช่ค่ะ น้องโตน
ส่วนของผมนะครับหลักๆที่บ้านผมทำเป็นโรงงานผลิตน้ำพริกอยู่แล้วครับแต่ว่าผมก็มาต่อยอดเป็นน้ำพริกน้ำย้อย แล้วก็เป็นหมี่ขยุ่มคือส่วนใหญ่คนกรุงเทพจะรู้จักแต่หมี่คลุกหมี่ไก่ฉีกที่เราเคยเห็นแต่ของผมผมการันตีเลยว่าไม่มีเหมือนใครถ้าอยากทานมาที่นี่ที่พระราม 9ครับผม
ใช่
คือต้องบอกว่าหมี่ของคุณเนี่ยอร่อยขนาดคือผมต้องกินทุกวัน
ใช่
อร่อยจริงอร่อยจริง
ใช่
แล้วก็เป็นเจ้าดังใน TikTok เป็นเจ้าแรกด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่
นะคะขออนุญาตฝากงานGood Food Good Mode นะคะ วันที่ 17 นะคะถึง 16 เมษายนนะคะ ระยะเวลาการเปิดตลาดก็ 1 เดือนเต็มๆ อยากเชิญชวนชาวพระราม 9 มาเที่ยวกันนะคะ ในตลาดมีร้านอาหารมากมาย มีร้านคั่วเป็ดนะคะ มีร้านข้าวแกงตรัง มีร้านครัวภูเก็ต มีร้านทอดแหลกเยอะแยะมากมายค่ะ เชิญชวนนะคะตอนนี้นะคะเรามีอยู่ที่หน้าแพลทินัมนะคะซึ่งเป็นตลาด ย่านประตูน้ำจะเป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะคะแล้วก็จะมีที่เดอะมาร์เก็ตแบงคอกนะคะจากนี้เราก็จะไปที่เอสพลานาดรัชดาแล้วก็จะมีเวสเกตเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ติดตามMAI นะคะ ได้ทางช่องทาง MAI Organizer ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะมองหาทำเลทองของแท้ที่ห้างดัง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Group นะคะ ออกบูธงานแฟร์ขายของรวยทำเลเด่น และที่ Line แอดนะคะ My Organizer ได้เลยนะคะ